ວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເອີ ເຮົາຊິລຸຍກັນໄປ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ນ້ອງເອງ
Let's fucking lose it, cause it's two U K. Are you ready for two thousand ten? Make
ເຮໂລ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິພົບກັບ ถนอมอัตตปือเนาะ
คือ พร้อมยกเลิกงานแต่ง
ອ່າ ຫຼັງ ຈາກນີ້ກໍ ເບິ່ງວ່າຖະໜອມ
ຂອບໃຈທຸກທ່ານທີ່ ຕົບມືແລ້ວ ກັນ ເດີ້
ຂຶ້ນ ເວທີ ເນາະ ເອົາເດ ໄປຫຼາຍທີມງານ ນີ້ເວທີເພິ່ນເນາະ ພຸ້ນ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງ ປາຍໝົດສຸ ຄົນບໍ່
ອ່າ ນີ້ ທີມງານ
ທີມງານຮ້ອງເພງ
ທີມງານຂອງເພງເນາະ ຈັກໜ່ອຍຊິເບິ່ງໃຫ້ถนอมอัตตปือຊິຂຶ້ນເວທີຈັ່ງນັ້ນເນາະ ວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ເອີ ເຮົາຊິລຸຍກັນໄປ
ເອົາໄປໄດ້ທາງນ້ອມອັດຕະປືເພິ່ນຊິມາຮ້ອງເພງເນາະ
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ນ້ອງເອງຊື່ບຸນถนอมมาจากบ้านสุขสว่างเมืองสามไส้แขวงอัตตปือ วันนี้จะมาฮ้องเพลง เพลงที่มีชื่อว่าสวรรค์เมืองคนเลขที่ สี่สิบสอง ขอเชิญบรรดาท่านรับชมรับฟังกันได้เนาะ
ຊິລົງແຜ່ນເດີ້ ຊິອັດແຜ່ນເชียว
ຄ່ອຍເມືອ ເອີ ເມືອໂລດ
โอ้งามแท้เดทินแคว้นแดนเย็นสวรรค์สมคำที่เขาลือกัน ว่าสวรรค์เมืองคนนี้เอ่ยหากไม่ได้มาคงบ่ปล่อยเวลาล่วงเลยม่วนแท้นอแม่เอ่ยสำเนียงสวรรค์บ้านเฮาพื้นแผ่นดินคำถิ่นหมอลำหมอแคนไผๆก็มาเนืองแก่นย้อนเป็นแดนวัฒนธรรม ดินแดนประเสริฐเป็นบ้านเกิดของท่านผู้นำ มีประเพณีเลิศล้ำที่ซึมซับไปด้วยน้ำใจ พระธาตุอิงคัง มนต์ขลังเป็นศูนย์รวมใจ ถ้าโพนปวงสนเลื่อมใส กราบไหว้ขอพรบูชา ลำจันหอไทย ปราสาทหินที่คนศรัทธา ดอนแดงเป็นแหล่งป่าฟ้า ลำสีจังหวะพื้นบ้านของลาว สวรรค์บ้านเฮาภูมิลำเนาเรียบตามฝั่งโขง สาวเมืองนำใจปองดอง เอาพี่น้องความแมงสร้างสา น้ำใจไมตรีโอเพื่ออาลีแขกไปไทยมา นับวันเจริญก้าวหน้าสมคำลือสานคร ไก่สอน พระธาตุยิ่งคังมนต์ขังเป็นศูนย์รวมใจ ถ้าโผลความสดเลื่อมใส กราบไหว้ขอพรบูชา ลำจันทร์หอไต ปราสาทหินที่คนศรัทธา ดอนแดงเป็นแหล่งป่าฟ้า ลำสีจังหวะพื้นบ้านของลาว สวรรค์บ้านเฮาภูมิลำเนาเรียบตามฝั่งโขง สาวเมืองนำใจปองดอง เอาพี่น้องความแมงสร้างสา น้ำใจไมตรีโอเอื้ออาลีแขกไปไทยมา นับวันเจริญก้าวหน้าสมคำลือสานคร ไก่สอน เอาขอขอบใจหลายๆเด้อ